รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกับผมนายธนทัต หมอกมีชัยนะครับ รหัส หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป หมู่เรียนที่หนึ่งชั้นปีที่สองนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะทำข้อสอบของอาจารย์เบญจพรอุภานะครับ โดยจะเป็นการนำเสนอแบบเป็นคลิปนะครับผม ขอเชิญอาจารย์รับชมรับฟังเลยนะครับ ซึ่งโจทย์ของอาจารย์นะครับ ได้ถามว่าจงอธิบายความสำคัญของทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับการดำเนินชีวิตและทักษะ สาม อาร์ แปด ซี ว่ามีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันอย่างไร หากจะประยุกต์ใช้ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในชีวิตประจำวันหรือการประกอบอาชีพควรเรียนรู้และอะไรเพิ่มเติม หรือไม่อย่างไรจงอธิบายพร้อมยกตัวอย่างประกอบให้มองเห็นภาพชัดเจนครับ ครับ ซึ่งประเด็นแรกนะครับที่ผมตีความออกมาได้นะครับ ก็คือจงอธิบายความสำคัญของทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าในปัจจุบันนะครับ สังคมต้องการกำลังคนที่มีความสามารถในการเข้าถึงข้อมูล การใช้ข้อมูลอย่างสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาความสามารถในการสื่อสาร ความคิดและแนวคิดอย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการทำงานเป็นทีม และการทำงานร่วมมือกัน รวมถึงความสามารถในการคิด เพราะการแก้ปัญหานะครับ และการมีความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นนะครับ ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จึงมีความสำคัญจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษใหม่นะครับ เพราะจะช่วยเตรียมความพร้อมให้คนรู้จักคิด เรียนรู้ ทำงาน แก้ปัญหาสื่อสาร และร่วมมือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไปตลอดชีวิต เนื่องจากนะครับเป็นยุคที่เปลี่ยนแปลงไปตามความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ การเตรียมคนไปเผชิญการเปลี่ยนแปลงของคนยุคใหม่จึงต้องมีทักษะที่สูงครับ ในการเรียนรู้และปรับตัวเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านรูปแบบธุรกิจการพึ่งพาอาศัยในที่เพิ่มมากขึ้น และภูมิทัศน์ในการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไปครับ ครับ ส่วนในประเด็นที่สองนะครับ ทักษะ สาม อาร์ แปด ซี นะครับ มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันอย่างไร หากจะประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มาดูนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าทักษะ สาม อาร์ แปด ซี นะครับ เป็นทักษะที่บุคคลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะต้องมีเนื่องจากในยุคปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก และทักษะในด้านต่างๆ การอ่านออกเขียนได้คำนวณเป็นก็มีความสำคัญด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จึงจะต้องมีทักษะ สาม อาร์ แปด ซี ในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือการประกอบอาชีพครับผมครับในและประเด็นที่สามนะครับผมในชีวิตประจำวันหรือการประกอบอาชีพ ควรเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากทักษะ สาม อาร์ แปด ซี หรือไม่ จงอธิบายพร้อมยกตัวอย่างประกอบให้มองเห็นภาพชัดเจนนะครับ ครับในคำตอบของผมนะครับสำหรับความคิดผมนะครับ ผมคิดว่าไม่มีทักษะนะครับที่จะต้องเพิ่มจาก สาม อาร์ แปด ซี ครับในการใช้ชีวิตประจำวันหรือการประกอบอาชีพครับ แต่จะเน้นที่เป็นการที่เราลงมือทำครับ ทักษะนี้นะครับจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในการที่จะดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพในยุคปัจจุบันนะครับ ถ้าเรามีการลงมือทำและปฏิบัติตาม สาม อาร์ แปด ซี นั้นนะครับ เราก็จะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และบุคคลที่โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องการ เช่น ถ้าเราลงมือทำใน C ข้อที่ แปด นะครับ คือมีความเมตตากรุณา มีคุณธรรม แล้วก็มีระเบียบวินัยในตัวเองนะครับ เราก็จะมีคนที่เรารัก เราชอบเรานะครับ เพราะการลงมือทำใน C ข้อที่ แปด นี้นะครับ จะเป็นการช่วยให้คนอื่นเขาพ้นจากทุกข์ได้ เราก็อยู่ในระเบียบวินัยของสังคมของประเทศทำให้เรานั้นไม่เดือดร้อน และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ดังนั้นนะครับ การลงมือทำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยยึดหลักทักษะในด้าน สาม อาร์ แปด ซี ครับ ครับผมสำหรับข้อสอบของผมก็จะตอบประมาณนี้นะครับผม ครับขอบคุณครับ